สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ รู้จริงรู้ลึกคดีปกครอง โดยสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา ที่จะนำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังเช่นเคยค่ะ พบกันทางระบบออนไลน์ทุกวันศุกร์ที่สองของเดือนนะคะ ดิฉันสุกัญญาศรีหามงคลผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวิจิตรางามสุข ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการคดีปกครองมาเป็นวิทยากรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ท่านวิทยากรจะมาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อสัญญาทางปกครอง กรณีสัญญาร่วมประกอบการเดินรถโดยสารประจำทางค่ะ เรียนเชิญท่านวิทยากรบรรยายให้ความรู้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ท่านพิธีกรนะคะ สำหรับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาการนำรถโดยสารประจำทางมาวิ่งร่วมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบบริการสาธารณะด้านการ จัดทำบริการสาธารณะเกี่ยวกับการเดินรถโดยสารประจำทางโดยทั่วไปนะคะ ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับขสมกใช่ไหมคะเคยเคยอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะพิธีกร องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพใช่ไหมคะ ตอนแรกอะตอนที่เราเห็นรถที่วิ่งในท้องถนนอะรถเมล์สีครีมสีแดงสีขาวเนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นรถของขสมกทั้งหมดนะมันจะมีรถที่เราเปิดที่ขสมกเขาเปิดให้ประชาชนหรือบริษัทเนี่ยเข้ามาวิ่งร่วมโดยทำสัญญา
ค่ะ อืม
ด้วยกันนะคะทีนี้หลักการเราเคยฟังมาน่าจะหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับ
ที่เขาเรียกว่ารถร่วมบริการอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่อาจจะมี รถเมล์เล็กรถเมล์มินิบัสเคยเห็นใช่ไหมคะค่ะแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ว่าเอ่อเราอาจจะเคยฟังหลักกฎหมายว่าด้วยสัญญาทางปกครองจากคลิปก่อนๆหน้านี้กันมาบ้างแล้วถูกไหมคะหลักการเบื้องต้นที่สำคัญที่จะวินิจฉัยได้ว่าอะไรคือสัญญาทางปกครองเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ในการพิจารณาอยู่สองด้านด้วยกัน เกณฑ์ประการที่หนึ่งก็คือผู้ที่เข้าทำสัญญานั้นนะอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะต้องเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐนะคะ คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งอ่ะดูเลยว่าจะต้องเป็นรัฐหรือผู้ที่กระทำการแทนรัฐนะคะหรือหน่วยงานทางปกครองที่เป็นองคาพยพส่วนหนึ่งของรัฐนั่นเองกับฝ่ายหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเอกชน หรือเป็นหน่วยงานอื่นอยู่ในของรัฐด้วยกันก็ได้
ค่ะ
ประการที่หนึ่งก็คือคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะคู่หลักเกณฑ์ประการที่สองก็คือว่า เนื้อหาของสัญญาคือสัญตัวตัวสัญญาที่ทำกันนั้นจะต้องมีลักษณะที่ถือว่าเป็นสัญญาทางปกครองดูอย่างไรก็ไปดูบทนิยามหลักๆก็ไปดูบทนิยามตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะเขาก็จะบอกว่าสัญญาทางปกครองให้หมายความรวมถึง อะไรบ้างสัญญาสัมปทานสัญญาแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติสัญญาจัดทำบริการสาธารณะเป็นต้นนะคะหมายความรวมถึงนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนอกจากบทนิยามในความหมายที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองแล้วเนี่ย ก็ยังมีการให้ความ การวางแนวคำวินิจฉัยจากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดโดยที่ประชุมใหญ่แล้วก็จากคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลด้วยนะคะได้แก่สัญญาที่มีลักษณะเป็นการให้เอกชนหรือบุคคลเข้ามาร่วมจัดทำบริการสาธารณะหรือมาร่วมดำเนินการบริการสาธารณะแทนหน่วยงานของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในเรื่องนั้นกับสัญญาที่มีลักษณะที่แสดงให้เห็นถึงเอกสิทธิ์ของฝ่ายปกครอง ในการเข้าทำสัญญาไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการคัดเลือกคู่สัญญาการบอกเลิกสัญญาได้แต่เพียงฝ่ายเดียวหรือการเพิ่มเงื่อนไขให้คู่สัญญาปฏิบัตินอกเหนือจากสัญญาที่กำหนดทั้งนี้เพื่อให้บริการสาธารณะที่จัดทำนั้นบรรลุผลนะคะ ก่อนที่จะพูดต่อเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถอดแมสนะ
ค่ะได้ค่ะ <laughs>
<laughs> จะได้เห็นหน้าชัดขึ้นอ่ะ
ค่ะ
คราวนี้ในสัญญาที่เรายกมาในในคดีหมายเลขแดงที่อแปดแปดหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะเป็นสัญญาที่เข้าลักษณะให้มีเอกชนเข้ามาร่วมจัดทำบริการสาธารณะในการเดินรถโดยสารประจำทางดังที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ย เราเห็นได้แล้วว่าฝ่ายหนึ่งก็คือขสมกองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะอีกฝ่ายหนึ่งคู่สัญญาก็คือผู้ที่เข้าเอารถร่วมมาเดินรถโดยสารในเส้นทางที่ได้รับ อนุญาตให้เดินรถนั้นนะคะข้อที่จริงในคดีนี้ก็คือว่าเอกชนผู้รับจ้างตามสัญญาที่จะนำรถโดยสารเข้ามาร่วมเดินรถบริการเนี่ยได้ทำสัญญากับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพไว้ว่าจะนำรถเข้ามาวิ่งร่วมด้วยเนี่ย จำนวนสิบห้าคันเป็นระยะเวลาสิบปีนะคะตอนแรกก็ทำสัญญาก็ตกลงมีการวางเงินค้ำประกันอะไรเพื่อเพื่อให้การปฏิบัติตามสัญญาเป็นไปโดยเรียบร้อย แต่หลังจากที่เดินรถไปได้สักเวลาประมาณสามปีหกเดือนสามปีเศษๆยังไม่ถึงสี่ปีเนี่ยยังไม่ครบกำหนดตามสัญญาที่ทำไว้สิบปีเนี่ย เริ่มประสบปัญหาว่าค่าใช้จ่ายสูงขึ้นน้ำมันแพงขึ้นแล้วมีรถเล็กรถร่วมบริการมาวิ่งทับเส้นทางที่เขาวิ่งอยู่เดิมทำให้รายได้ของเขาไม่เพียงพอที่จะเอามา แบ่งปัน ส่วนแบ่งรายได้กับ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเขาก็เดือดร้อนเขาก็อยากจะเลิกสัญญาเห็นไหมคะ เมื่อกี้ได้เกริ่นไว้แล้วว่าเอกสิทธิ์ในการเลิกสัญญาจริงๆแล้วในสัญญาทางปกครองเนี่ย มันเป็นเอกสิทธิ์ของฝ่ายปกครองแต่เพียงผู้เดียวเพราะเหตุว่าการจัดทำบริการสาธารณะต่างๆของฝ่ายปกครองเนี่ยเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์สาธารณะของคนทั้งประเทศของคนส่วนใหญ่ของประเทศฉะนั้นมันจะต้องมีความต่อเนื่องในการให้บริการไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่มีรถวิ่งก็ไม่ประชาชนก็ไปทำงานไม่ได้อย่างนั้นมันก็ไม่เป็นธรรม เมื่อรัฐมีหน้าที่จะต้องจัดทำบริการสาธารณะก็ต้องทำด้วยความต่อเนื่องและเป็นไปด้วยดีอย่างมีคุณภาพด้วยนะคะโดยหลักการแล้วนะคะ เมื่อกรณีเกิดปัญหาเช่นนี้ ผู้รับจ้างตามสัญญาหรือคู่สัญญาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ไปสามารถปฏิบัติตามสัญญาจนไปแล้วเสร็จได้แหละเพราะเขาก็จะขาดทุนไปเรื่อยๆเขาก็เลยทำหนังสือบอกว่าขอเลิกขอหยุดเดินรถนะ
ค่ะ
พอไม่ไหวแล้วไม่สามารถที่จะแบ่งเงินรายได้ให้กับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้แล้ว หน่วยงานที่เป็นคู่สัญญาก็มีหนังสือแจ้งไปว่าเอ้ยไม่อนุญาตนะเพราะว่าตามข้อตกลงของเราตามสัญญาเนี่ยคุณลืมหรือเปล่าเราเคยทำบันทึกข้อตกลงกันนะว่าถ้าคุณจะหยุดเดินรถเนี่ยคุณต้องได้รับอนุญาตจากองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพก่อนรวมทั้งจากกรมการขนส่งทางบกด้วยคุณถึงจะหยุดเดินรถได้อันนี้เป็นสัญญาที่เขาตกลงกันไว้ หลังจากนั้นผู้รับจ้างผู้เจ้าของรถร่วมนะก็เลยมีหนังสือมาอีกว่า เอ่อถ้าอย่างนั้นก็มาหารือกัน นะในปีในปีเพื่อที่จะว่า ยุติข้อพิพาทเนี้ยก็มีการมาตกลงกันแล้วก็ทำบันทึกข้อตกลงร่วมร่วมกันใหม่ว่า ในกรณีที่จะหยุดเดินรถเนี่ย ไม่ไม่จำเป็นต้องได้รับอนุมัติจากกรมการขนส่งทางบกหรือจากผู้ถูกฟ้องคดีแล้วแต่การหยุดเดินรถนั้นจะต้องไม่มีผลกระทบต่อผู้รับบริการ
ค่ะ
อ่าจะต้องไม่มีผลกระทบหรือเสียหายต่อผู้รับบริการเขาก็จะต้องเขาก็จะพ้นจากความรับผิดที่จะต้องชดใช้เงินให้กับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หลังจากนั้น ก็มีการประนีประนอมกันนะคะว่าก่อนที่จะเลิกเนี่ยขอให้เดินรถไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ได้ไหม ปรากฏว่าผู้ผู้ฟ้องคดีเอ่อตัวผู้รับสัญญาเนี้ยไม่สามารถที่จะเดินรถต่อไปได้ก็เลยหยุดวิ่งไปเลย พอหยุดวิ่งไป นะคะ โดยหลักการแล้วเนี่ยเมื่อมีการทำผิดสัญญาไม่ว่าสัญญาอะไรก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีนี้สัญญาทางปกครองเนี่ย เมื่อมีการปฏิบัติผิดไปจากสัญญาเนี่ยมันจะเกิดข้อ ข้อพิพาทขึ้นมาแล้วปั๊บมันจะมีสัญญาอยู่ข้อหนึ่งที่จะเรียกค่าปรับหน่วยงานทางทางปกครองจะกำหนดค่าปรับเอาไว้ในสัญญาด้วยนะคะทางหน่วยงานก็ทำหนังสือแจ้งสิทธิในการเรียกค่าปรับไปนะคะ ผู้ฟ้องคดีก็เลยโต้แย้งว่าเอ้ย ผมเนี่ยอยากจะหยุดเดินรถผมก็เลยขอให้คุณน่ะ ตรวจสอบข้อเท็จจริงสอบข้อเท็จจริงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสอบถามผู้รับบริการซิว่าไอ้การหยุดเดินรถของเขาเนี่ยมันเกิดความเสียหายไหมนะเพราะตามสัญญาเนี่ย ทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ยจะต้องตรวจสอบว่าการหยุดเดินรถของรถร่วมบริการเนี่ยมันทำให้ประชาชนเดือดร้อนหรือเปล่า
ค่ะ
ถูกไหม ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบ ก็ไม่ยอมทำทั้งๆที่ผู้รับบริการผู้คู่สัญญาเนี่ยเขาพยายามเรียกร้องให้ไปตรวจสอบซิ เขาก็เลยไปทำการตรวจสำรวจเองสำรวจด้วยบริษัท รถร่วมเองไปสำรวจเองนะคะผลการสำรวจปรากฏว่าประชาชนบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะเพราะมีรถวิ่งเยอะนะคะ คราวนี้ ผลที่จะเกิดตามมาคืออะไรนะคะ เมื่อมีการเกิดข้อพิพาทสัญญา มีค่าปรับเกิดขึ้นเนี่ยหน่วยงานของรัฐก็จะต้องฟ้องเพื่อเรียกคืนค่าปรับ
ค่ะ
นะไม่งั้นจะเป็นกรณีที่ละเลยทำให้เกิดความเสียหาย มีความรับผิดทางละเมิดต่อไปได้ เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะปรับเขาแล้วคุณไม่ปรับทำให้ทางราชการเสียหายฉะนั้นก็เลยนำไปสู่การที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนำคดีมาฟ้องเพื่อเรียกเงินค่าเสียหาย ส่วนที่หนึ่งก็คือเรียกส่วนแบ่งรายได้จากการที่มีการวิ่งรถแล้วคุณไม่วิ่งแล้วเกิดความเสียหาย
ค่ะ
และส่วนที่สองก็คือดอกเบี้ยจากการที่ผิดนัดชำระหนี้เป็นงวดงวดไปนะคะที่คุณจะต้องส่งเป็นรายการผลผลการเดินรถเป็นรายเดือนไปเนี่ย แล้วก็นำคดีมาฟ้องต่อศาล นี่ในข้อที่จริงที่รับฟังได้ก็เป็นไปอย่างที่พูดก็คือว่ามีการทำสัญญาการ ผู้ฟ้องคู่สัญญาฝ่ายที่เป็นเอกชนที่เข้ามาวิ่งรถร่วมเนี่ยผิดสัญญาและชัดเจนแล้ว
ค่ะ
เพราะสัญญายังไม่ครบสิบปีเลยคุณหยุดวิ่ง การหยุดวิ่งของคุณนั้นมันก็ต้องกระทบต่อบริการสาธารณะอยู่แล้วแหละประชาชนไม่มีรถใช้ในการโดยสารโดยตามปกติใช่ไหมคะ คราวนี้สิ่งที่ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาในกรณีนี้ก็คือว่าพิจารณาจากข้อตกลง สัญญาและบันทึกข้อตกลงที่มีการทำจำได้ไหมคะว่าตอนแรกบอกว่าถ้าจะหยุดต้องขออนุมัติ
ค่ะ
ต่อมามีการแก้ไขบอกว่าไม่ต้องขออนุมัติแต่ว่าจะต้องไม่เป็นผลกระทบต่อผู้โดยสาร
ค่ะ
ใช่ไหมกรณีนี้เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่าการหยุดเดินรถของผู้ร่วม รถร่วมบริการรายนี้ เขามีการสำรวจแล้วผลปรากฏว่า ผู้รับบริการคือผู้โดยสารน่ะให้ความเห็นจากการสำรวจว่าไม่รับผลกระทบใดๆไม่ได้รับผลกระทบใดๆนั่นย่อมหมายความว่าความเสียหายที่เขาจะต้องรับผิดต่อองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมันก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็แสดงเจตนาสุจริตมาตั้งแต่แรกนะถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงคือทำไม่ไหวเขาก็พยายามมีหนังสือมาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วนะเขาจะขาดทุนแล้วเขาจะขอหยุดจนนำไปสู่การประนีประนอมลดลด
ค่ะ
ลดข้อตกลงบันทึกข้อตกลงใหม่นะคะฉะนั้นในกรณีนี้เราจึงเห็นได้ว่าเมื่อพิจารณาจากบันทึกข้อตกลงแล้วเนี่ยหากหน่วยงานจะคิดแต่จะเอาเก็บเงินจากเขาอ่ะจะจะเรียกค่าปรับโดยประการเดียวโดยอ้างว่าการที่เขาหยุดเดินรถแล้วทำให้บริการสาธารณะที่รัฐต้องรับผิดชอบเป็นไปโดยไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะพิจารณาได้แต่เพียงประการเดียวนั้น
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากบริการสาธารณะที่เป็นไปโดยไม่ต่อเนื่องเนี้ยเมื่อมีบันทึกข้อตกลงกำหนดไว้ว่าหากจะหยุดแล้วจะต้องไม่เกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นจะต้องดูที่ว่าเมื่อเขาหยุดแล้วเมื่อไม่เกิดความเสียหาย หน่วยงานของรัฐดังกล่าวในกรณีก็คือองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ยก็ย่อมไม่อาจที่จะเรียกค่าเสียหายจากผู้สัญญาได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะในคดีนี้นะคะคดีตามคำพิพากษาศาลปกครองสุดที่อแปดแปดหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ ศาลปกครองสูงสุดก็เลยพิพากษายกฟ้อง ค่ะโดยเป็นการยืนยันในผลตามที่ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษามานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะทางพิธีกรมีอะไรจะถามไหมคะคดีนี้อาจจะดูข้อเท็จจริงซับซ้อนนิดนึงนะ
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นเคสตัวอย่างขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ใช่
ค่ะแล้วอ่าถ้าเป็นอ่าการขนส่งระหว่างจังหวัดเนี้ยค่ะมีกรณีแบบนี้ด้วยไหมคะ
ในกรณีของ การขนส่งระหว่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีรถที่วิ่งร่วมเหมือนกันที่เกิดอุบัติเหตุล่าสุดเห็นไหมคะที่วิ่งชนตอม่อก็เป็นรถที่วิ่งร่วมเช่นเดียวกันตามเส้นทางที่ได้รับ
ค่ะ ค่ะ
สัญญาให้เข้าร่วมเดินรถนะคะคราวนี้ในส่วนของสัญญาที่เป็นรถร่วมในต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้พี่ยังไม่เห็นนะอาจจะมีแต่พี่ยังไม่ได้ไม่นำไม่ยังไม่เห็นแต่ว่าหลักการสำคัญก็คือเราต้องดู ข้อสัญญาเป็นหลักก่อน ในกรณีนี้ที่ศาลวินิจฉัยแบบนี้เพราะว่าคุณมีบันทึกข้อตกลงเปิดช่องให้เขาว่าถ้าเขาหยุดเดินรถแล้วเนี่ย จากเดิมเคยบอกให้เขาว่าต้องขออนุญาตต้องรับอนุมัติจากกรมการขนส่งทางบกแล้วก็จากองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพตอนหลังคุณผ่อนปรน
ค่ะ ค่ะ
โดยบอกว่าไม่ต้องขออนุมัติก็ได้เพียงแต่ว่าการหยุดเดินรถเนี่ยคุณจะต้องไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ใช้บริการเพราะฉะนั้นในหลักการเดียวกันถ้าเป็นสัญญาที่เป็นการเดินรถของต่างจังหวัดเหมือนกัน
ค่ะ
การที่เราจะดูวินิจฉัยก็ต้องดูข้อสัญญาเป็นหลัก
ค่ะ
นะคะแต่ว่าหลักการที่ศาลปกครองสูงสุดวางไว้ในเรื่องนี้นะคะก็คือว่าความต่อเนื่องของหลักการจัดทำบริการสาธารณะเนี่ยจริงๆแล้วโดยทฤษฎีเนี่ยมันก็เป็นไปอย่าง
ค่ะ
ที่ทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพโต้แย้งคือว่าเฮ้ยบริการสาธารณะมันจะต้องต่อเนื่องนะประชาชนจะได้ใช้บริการได้โดยสะดวก แต่ในกรณีนี้ไม่อาจจะอ้างว่ามันขัดต่อหลักความต่อเนื่องของบริการสาธารณะได้เพราะว่าคุณทำบันทึกข้อตกลงเปิดช่องให้เขาไว้แล้ว
ค่ะ
แล้วคุณก็รับทราบปัญหามาตั้งแต่แรกด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าถ้าความเห็นของของคนอ่านคำพิพากษาศาลสูงคดีนี้ ก็คิดว่าเป็นการอำนวยความยุติธรรมให้กับคู่สัญญา นะคะเพราะว่าถ้าเราจะตีความตามหลักกฎหมายบอกว่าสัญญาต้องเป็นสัญญาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะแทบจะล้มละลายเลยก็ได้เพราะมันไม่เป็นธรรมเพราะว่ามีการให้รถอื่นมาวิ่งในเส้นทางของเขาด้วยข้อเท็จจริงนะคะในความเห็นส่วนตัวก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นสัญญาที่ ในในต่างจังหวัดหรือสัญญาลักษณะกับหน่วยงานอื่นแบบเนี้ยหลักการสำคัญต้องดูข้อพิพาทก็คือดูข้อสัญญาเป็นหลักสิทธิหน้าที่เป็นไปตามสัญญาและหลังจากนั้นก็ค่อยมาวินิจฉัยกันในเนื้อหานะคะว่าข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนั้นน่ะฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิดสัญญาแล้วใครมีภาระที่จะต้องชำระหนี้คืนหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ก็จะขอให้ท่านวิทยากรช่วย อ่าสรุปประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับกรณีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับกรณีนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้วางหลักว่า ในการจัดทำบริการสาธารณะน่ะจริงอยู่ว่ามันจะต้องมีความต่อเนื่องตามทฤษฎีว่าด้วยการจัดทำบริการสาธารณะแต่เมื่อข้อพิพาทเกี่ยวกับสัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องดูด้วยนะดูบันทึกข้อตกลงดูข้อสัญญาด้วยความเป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราจะอ้างแต่หลักความต่อเนื่องของบริการสาธารณะแล้วละเมิดต่อข้อสัญญาที่รัฐไปผูกมัดตัวเองไว้กับผู้เข้าร่วมทำสัญญาน่ะมันก็ไม่เป็นธรรมนะคะเพราะฉะนั้นกรณีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงบอกว่าไม่อาจไม่อาจที่จะอ้างเรื่องขัดต่อหลักความต่อเนื่องของการจัดทำบริการสาธารณะได้นะคะเพราะว่ารัฐเปิดช่องไว้แล้วว่าถ้าเขาหยุดเดินรถแล้วมันไม่ก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยเขาสามารถหยุดได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คุณผู้ชมผู้ฟังก็จะได้รับทราบสาระความรู้เกี่ยวกับสัญญาร่วมประกอบการเดินรถโดยสารประจำทางเพิ่มมากขึ้นนะคะต้องขอขอบคุณคุณวิจิตรางามสุขผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการคดีปกครองที่มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และขอขอบคุณคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาด้วยดีมาโดยตลอดนะคะหากต้องการติดตามรายการรู้จริงรู้ลึกคดีปกครองย้อนหลังสามารถรับชมได้ผ่านช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Podcast หรือ YouTube ในชื่อสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาและกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันศุกร์ที่สองของเดือนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มุ่งมั่นราชการด้วยความภักดี เพราะเรานี้ศาลปกครองของปวงชน จะฝ่าฟันสู้เพื่อความ ยุติธรรม